จะมีโอกาสไหมคะคู่พี่น้องนี้จะกลับมาอะไรเงี้ยไปทวงบัลลังก์ไปแบบเป็น legend ที่แบบไปกวาดหัวใจสาวๆญี่ปุ่นอีกรอบนึงอะไรเงี้ย
ครับ
อายุก็ปูนนี้แล้วเนาะพี่เนาะ
ยอมรับเลยเหรอ
เฮ้ย เมื่อกี้สาวๆเดินมาสาวๆญี่ปุ่น gen gen อะไรนะ Gen Z ปะ
เออ
เอ้ยเขายังเหล่ๆอยู่เลยนะ
อ่
เอ
เออแต่
า
อ
คนข้างหลังเราหลอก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 
แต่จริงๆคือเราสองคนก็คือมีประสบการณ์ที่ดีที่แบบแฟนญี่ปุ่นตลอด
ครับ ใช่
แบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับยังไงนะครับ
ใช่ ประสบการณ์ที่ดีที่แฟนๆญี่ปุ่น ก็เหมือนแต่ก่อนเราทำงานที่ญี่ปุ่นเยอะมาก ก็เอ่อไปกับตอนเป็นอัลบั้มกอล์ฟไมค์แล้วก็ทำงานกับยามาพีด้วย
เออ
แล้วก็ทำงานกับจอห์นนี่จูเนียร์ก็อย่างเมื่อกี้ก็คาเมะก็อยู่ที่จอห์นนี่จูเนียร์ด้วยครับ ก็ได้มีโอกาสทำงานกันแล้วก็ไปเจอพบปะแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าเป็นยุคสมัยลากไซที่เอาลากไซไปมัดหัวใจคนญี่ปุ่น
อ้าว
อะไรอย่างนี้
เฮ้ยคนเรามันใกล้มาก
ครับ
พี่ไม้อะคะประสบการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างเราเราไม่เล่นแบบนั้นลูก
ยืนยืนหล่อๆไปยืนหล่อๆไป
ไม่ไม่เล่นเนาะ ไม่เล่นแบบนั้นเนาะ
ให้พี่ให้พี่ตลกพอ
เอ่อเอาเป็นว่า คือตอนนั้นเป็นเป็นยุคสมัยนั้นเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปใหม่ ในลุคนี้แล้วก็ยุคนี้ครับ
อ๋อ
เออ
รอหน่อย
บางทีไม่ต้องเน้นปีก็ได้ไง
หมายถึงว่ากำลังกำลังจะมีงานหรือว่ามีอะไรที่นู่นนี้ไหม
อ๋อไม่ได้กำลังจะมีงานครับ เดี๋ยวสร้างงานเองก็ได้
อ๋อเหรอ
เออ
จะมีโอกาสไหมคะ
สร้างเองไปเลยครับ
จะไปทำอะไรอ่ะ
ผมก็จะมีข่าวดีญี่ปุ่นเหมือนกันครับ
อ่า
อะไรครับ
ไปเที่ยว เอ้า จริงๆ สนุกไงไปเที่ยวได้ไปเที่ยว มัน
เงียบเลย
อาทิตย์เงียบเลยทำไมทุกคนเงียบเลยพี่ๆที่เขาถ่ายอยู่เนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์แล้ว
มันจะมีโอกาสไหมที่แบบว่า
<laughs> ไม่ไม่ดูเราละ
ไม่มันจะมีโอกาสไหมที่แบบว่าไปแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนไทยพูดไปเรื่อยครับ อาสาระบ้างสาระบ้างเอาก็ไม่แน่ก็เผื่อผมทำหนังไงผมจะเป็นโปรดิวเซอร์ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
เออ
ไหนๆก็เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็ทำไปเลยเนี่ยคนไทยเล่นกับคนญี่ปุ่นพูดญี่ปุ่นได้อยู่แล้วด้วย ก็เออโอเค
เออ
why not
เออ
ใช่ไหม
ก็รอติดตามดู
ก็ ก็ถ้ามีโอกาส Japan Expo ที่จัดญี่ปุ่นเขาไม่จัดนะญี่ปุ่น เออ ก็ลองดูมะ ลองดูกอล์ฟไหม
เออเออไปไหม
ลองจ้างดู
เออ เออไปไหมไปไหม
เออไปเล่นที่นู่น
ไปเล่นที่นู่น
เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะไปเที่ยวไปเที่ยวกับใครเหรอคะ
ไปเที่ยวกับแฟนนะครับทำไม
อ่ะผมไปแล้ว
เอ
อะครับ
แป๊บนึง
อ
เชิญสัมภาษณ์เดียวเลยเชิญสัมภาษณ์เดียวเลยเรื่องนี้ไป
ทิ้งพี่เลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอาแล้วไม้อะครับ ไม้ไปเที่ยวกับใครครับ
เออไม่ได้ไปกับใครคะ
ผมไม่ได้ไปเที่ยว
อ๋ออ๋อ
ไปไม่ได้บอกว่าไปไปเที่ยวคุณบอกว่าคุณมีข่าวดีคือคุณไป
อ๋ออ๋อครับ
อาทิตย์หน้าผมก็บินจีนแล้วผมไปทำงาน
เที่ยว เออ
เออ
ใครมันจะมีมีเวลาว่างมีความรักมีอะไรโอ๊ย
เออ
ใครจะมันใครมันจะไปมีความสุขกับคุณ
ซึ่งซึ่งได้ข่าวว่าพอมีความรักก็ไม่มีเวลาให้น้องเลยจริงเปล่า
อ๋อ
ผมเนี่ยเจอวันแรกในรอบแบบ ตั้งแต่ธันวาเนี่ยก็คือไม่เจอเลย
อ๋อตั้งแต่เขามีแฟน
ไม่ดีวันเกิดเขายังไม่มาเลยไงเอาจริง
โอ้โห ไม่เกี่ยวเลย วันเกิดกูไม่อยู่นะ
พี่ก๊อฟ
ได้ทีเล่นเลย
เคลียร์ก่อนว่ายังไงมันทิ้งพี่ทิ้งน้อง
ผมไม่ ไม่อยู่อยู่แล้วแล้วมา
คือผมแบบเศร้ามากเลยคือ
แล้วมาจัดบอกกระทันหันอ่ะ
เออ
เออมาจัดแบบบอกกระทันหันมากแล้วเรา
คือไม่วันนั้น
ไม่แต่น้องนะอันนี้น้องเรานะ
ติดเราติดงานหรือเราไม่อยู่
เราก็ต้องมามาก่อนเปล่า
พี่แจงเคลียร์ดิเอากันก๊อฟติดอะไรวันนั้นก๊อฟก็ลืมแล้วเนี่ยวันนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาจริงคือเวลาที่คนเรามีความรักเขาจะเหมือนกับอยู่อยู่กันแค่สองคนในโลกนี้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ปก
เออ
ผมเคยเป็นผมเข้าใจผมเคยเป็น
คือไม่ได้ตั้งใจหามันความรักมันเดินเข้ามาเองอ่ะขอโทษที
เอออุ้ยเราพูดกระทบใครอ่ะเราพูดกระทบใครอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปเลยคือความรักเดินเข้ามาเองความรักตอนนี้คือ happy ใช่ไหมคะ
อ่ะ ยังไงยังไงความรักนี้
ของผมก็เดินเข้ามาเองเคยเดินเข้ามาเองแล้วมันก็เดินออกไปเอง
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เอาพี่เอาของของพี่ก๊อฟของพี่
ยังไงล่ะเรายังเล่าไม่จบเลย
ไม่เขา
ก๊อฟก่อน
เมื่อกี้เราเรียกแฟนเต็มๆแล้วยังไงนะเล่าก่อน
ไม่มีประเด็น
อะไรนะ
เขาเป็นใครมาจากไหน สาวน่ารักในไอจีเราเป็นใครมาจากไหนคะ
ก็ จะให้พูดเหรอเดี๋ยวหาว่าพูดก็พูดเยอะอีกเนี่ย
พูดได้เลยพูดได้เลย
เอาเหรอ
เออ
ก็
search IG ก็รู้แล้วไหมพี่
เธอไอจีก็รู้แล้วกระเป๋าสวยๆอะครับผม
เออ
เออ
กระเป๋าหรือคนสวยกว่า
ก็สวยสวยทั้งคู่อะกระเป๋าก็สวยคนก็สวย
ไม่ทำคำถามคือใครสวยกว่า
เออ
อยู่ให้เป็น
ต้องทนเลยครับ
อ่า นี่อยู่เป็นนี่ไง
ไปเจอได้ไง ไปเจอได้ไงคนนี้ไปปิ๊งกันได้ไงพี่ก๊อฟ
ครับ ก็บอกแล้วไงไม่ได้ตั้งใจหา มันความรักมันจะมาคือก็เดินเข้ามา
เขาเข้ามาหาเราก่อนเหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดพูดอย่างนั้น
อ๋อก็บอกความรักเลยเข้ามาหาเราเองอ่ะ
พลาดหัวข่าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ความรักเดินเข้ามาหาก๊อฟเอง
เออ
ทำไงดีอะ
เอ้ยอย่าปรึกษาน้องเราเป็นพี่เราเราตอบได้เลย
ไม่รู้เรื่อง เรื่องของคุณ เรื่องของคุณเนี่ยผมก็อยากฟังเหมือนกันผมก็เออ
ไม่ก็ก็เอาอยากฟังเหมือนกันไม่รู้เหรอไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เลยเนี่ยฟังฟัง
ไม่จริง ๆ คือเอ่อรู้จักหยินวอร์ไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
คือพอดีเขาว่ากำลังคุยเรื่องงานอยู่แล้วก็หา reference แล้วก็น้องคนหนึ่งเขาก็บอกว่า เออคนเนี้ยเขาทำทำให้หยินวอร์ด้วยอะไรอย่างงี้ ผมก็พิมพ์หยินวอร์แต่เจอหยินเบก่อนผมก็เลยแวะแป๊บหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไปดู reference ผลงานที่น้องที่เขาเขากำกับอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เคยกำกับไว้
เออ
ใช่ แล้วเขาบอกว่าเคยกำกับให้หยินวอ
อ๋อ
เขาก็เลยพิมพ์หยินวอแต่มันขึ้นหยินหยินเบก่อน
อ่า
IG เขาผมก็เลยแวะแป๊บหนึ่งก็เลยแวะนานเลย
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริง
เออ ก็คือพอเจอปุ๊บปิ๊งเลย
ไม่ได้ปิ๊งจริงๆไม่ได้ปิ๊งคุยกันเป็นเพื่อนเฉยๆก่อนครับใช่
ก็คือเหมือนชวนอยากได้น้องเข้ามาทำงานก่อนตอนแรก
ไม่ได้ชวนอะไรเขามีงานที่ดีอยู่แล้วครับเขาขายกระเป๋าได้ดีอยู่แล้วครับ ผมไม่ได้ชวนครับ
อ้าว แล้วเราตอนแรกเราไม่ได้ตั้งใจว่าเออจะคุยเรื่องงานไปเรื่องงานเรื่องอะไรก่อนเนาะสรุป
อ๋อ ไม่ก็เหมือนแบบ spam spam like story ก่อนครับ
อ่า
ไม่เคยทำเลยนะ แล้วแบบทำแล้วแบบเฮ้ย เออ ได้ผลเว้ยเฮ้ย อะไรอย่างนี้
พี่ไม้พี่พี่ไม้เคยเจอไหมคะเขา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 ว่าแนะนำว่ายังไงคะพี่ไม้เคยเจอไหมคะเขาว่าแนะนำว่าอะไร
ไปเจอบ้างเจอแล้วนี่
เคยเจอเคยเจองานงานแต่งหญิงไง
เขาแนะนำว่าไงอะคะพี่ไม้
ครับ
เขาแนะนำว่าอะไร
ไม่ได้แนะนำไม่ได้แนะนำอะไรเลย ก็แค่แบบเจอแล้วก็อ๋อ
ไม่ไม่ครับเป็นคนเงียบๆเป็นคนเงียบๆ
หมายถึงใครหมายถึงเขาหรือว่านี่
เขาไง เขานี่เขาคนนี้ครับ
เขา
เองอะไม่เงียบ
เอง
เองอะ alert
อ่ะแล้วอะไรทำทำทำให้เปิดใจกับครั้งนี้
อะไรทำให้เปิดใจ
พี่ก๊อฟอะไรทำให้เปิดใจกับครั้งนี้ว่าเออ
เอาเอาจริง ๆ คือไม่ได้แบบไม่ได้ตั้งใจจะจีบหรืออะไรอย่างนั้นเลยครับแต่ว่าเหมือนตอนแรกคุยกันก็คุยแบบ คุยกันเป็นเพื่อนก่อน
อย่าระแวงน้องที่เราตอบได้เลยเราตอบความจริง
คุยกันเป็นเพื่อนปกติจริงๆปกติคุยกันเรื่องกระเป๋าอะตอนแรกพูดจริงๆไม่ไม่ไม่อยู่ด้วยกัน
ไปยืนข้างหลังแป๊บนึง
จะได้ไม่ต้องเล่าซ้ำสองอีกทีนึง
อ่าอุ้ย
เออ
ฟังอยู่ตรงนี้แหละ
อันนี้คือไมค์ก็เพิ่งรู้เหรอ
อุ้ย
ไม่ไม่รู้ไม่ไม่รู้
เออเหรอ
จริงเหรอพี่ไม้อะพี่
ไม่เขาไม่ค่อยถามอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอะไรอย่างงี้เท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบเรื่องชาวบ้าน
อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าใครเนี่ยว่าใครเนี่ยไม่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 อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วเป็นหน้าที่พี่เขา
เออ
คือว่าคำถามว่าไงนะครับ
อ่ะปิงได้ไงปิงได้ไงแบบว่าชอบอะไรเปิดใจ
ไม่คือคุย คุยคุยกันปกติเหมือนเป็นเพื่อนกัน คุยกันเรื่องกระเป๋าเพราะก็เคยทำกระเป๋า ที่เคยทำอะไรเงี้ยแล้วก็คุยกันไปคุยกันมามันก็เหมือนแบบคุยเรื่องเดียวกันอะไรเงี้ยก็ไม่ก็ก็ก็ตามนั้นนะครับ
เออ
ครับ
ก็เลยเปิด
เออ
ครั้งนี้แต่ปกติเราเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
ก็จริง ๆ จริง ๆ จริง ๆ อันนี้มันใช้เวลากว่าจะแบบว่า เออโอเค ไม่ได้ไม่ได้อยากรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็แบบสักระยะหนึ่งแล้วรู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ
เออ
เออนักข่าวใหม่ลองสัมภาษณ์สิ
นี่ช่องช่องเขา
นักข่าวใหม่ช่องเขา TikTok เขา
อ่าช่องผมช่องผม
เออ
อ่าแล้วแล้วแล้วไม่ไงต่อคือ จะอยู่ยาวไหมหมายถึงว่าแต่งแต่งเลยไหม
ครับ อุ้ยปาก
แต่ง
เมื่อกี้เราบอกเราไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเลยนะ
ปาก ปากแล้วครับเอารองเท้าไหม
ส่งการ์ดเมื่อไหร่ส่งการ์ดเมื่อไหร่
เดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องนั้นยังไม่รีบร้อนครับ
อ๋อยังไม่รีบยังไม่รีบ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาคอมเมนต์ชอบแบบเขียนมาอะไรเงี้ยเออ
อ่าอ่าแล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานะแบบเอ่อหมายถึงว่า ความความสัมพันธ์ทุกอย่างโอเคอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกติดีก็ไม่ได้อะไรไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นก็ปกติอะก็
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ โอเค
ใช้เวลามาสักพักแล้วถึงได้มีลูกมีอะไรอย่างนี้
อ่าโอเคโอเค
มีอะไรที่ทางบ้านอยากรู้อยากไหมถามแทนชาวบ้านดิ
อ๋อหมายถึงว่าชาวบ้านแปด
ใช่เป็นนักข่าวเลย
อะไรครับ
เอาถามสุดท้ายถามสุดท้ายเอา
ใครซูมกล้องมาเนี่ยทำไมกล้องมันใกล้ขนาดนี้
ถามสุดท้ายให้หน่อย
เอ่อ
คำถามว่าอะไรครับ
พี่มีคำถามไหม
อยากให้พี่ไมค์ปิดคำถามให้พี่หน่อย
ปิดคำถามเหรอ
เออ
เออ
เอาให้ให้ให้ปิดอ่ะ
ใครลงข่าวผมดีๆ เนี่ย เอาส่วนลดฝันดาวไปซื้อครับ
เอาเฮ้ย
เออ
เดี๋ยวนะสถานะเราอยู่อะไรเนี่ย เราถึงไปไปมีส่วนลดให้
ผมพูดเล่นผมพูดเล่นผมพูดเล่น
มีมีโอกาสจะทำธุรกิจด้วยกันไหมครับ
อะไรครับ ไม่ไม่ได้ทำธุรกิจคือไม่ได้อยากทำธุรกิจเดี๋ยวกลัวมีปัญหาในอนาคต
เออ
แต่ว่าถ้าใครเข้าไปช่วยเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย support เต็มที่อยู่แล้วครับ
เหมือนแนะนำกันอะไรช่วยช่วยเหลือกัน เออ
อ่ะแล้วพี่ไม้อะคะ
ทำไมตา ทำไมตาล็อกแรกครับ
ผมยิ้มตาม
แล้วพี่ไม้อะคะ
ผมไม่ต้องถามหรอกไม่มี
เขาบอก
แล้วพี่
ไม่อะ
แล้ว แล้วพี่ไม้อะครับ
ไม่ ไม่เพราะว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตามหา มันเดินมาหาเขาเองแล้วของคุณน่ะ
เออ
เดินตามหาหรือมาหาเองบ้างไหม
ทำไมมันซูมจังเลย
ผมเดินตามก็หนี
โอ้ย
ขนาดนี้ยังหนี อีกเหรอคะ ขนาดนี้แบบขนาดนี้ยังหนีอีกเหรอคะ
คนเราดูที่ภายนอกไม่ได้ไงใช่ไหมเออ
แล้วมันต้องดูภายไหนไปไหนครับ
ภายในภายในอ่ะ
ยังไม่เจอเหรอพี่ไม้ตอนนี้
สัมภาษณ์อะไรวะ
ตอนนี้ยังไม่เจอเหรอ ยังไม่มีเลย
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งทำไม
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งแล้วยังไงต่อ
ครั้งหนึ่งแล้วมันก็แค่ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
ใครล่ะ มียัง
จะบอกทำไมเล่า
มีไหมล่ะ
ถ้ามีป่านนี้ก็ทุกคนก็รู้ไปแล้วอ๋อ
อ๋อ
จริงปะล่ะ
เออ
ไม่เราเริ่มโสดไง
อ๋อ
เรามีอารมณ์
เรายังอายุน้อยอยู่เรายังไม่ต้องแบบไปจริงจังแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็แต่งงานแล้วอะไรเงี้ยแบบคนนี้เขา
คือหลายคนก็ลุ้นไง
ขอให้นับนะ ตอนเนี้ยถ้ามีลูกวันเนี้ยเอ่อจุดไปอีก
โทษนะ
15 ปี หรือ 20 ปีอะ
เธอถือกล้องเขาอยู่
เราเราจะแก่ทันรับปริญญาลูกไหมเราต้องคิดแล้วนะจริงๆ
อุ้ยอุ้ย
เรื่องเนี้ยเราต้องคิดแล้วนะทุกคน
ประเด็นคือมีทันใช้แล้วไง
เออ พอดีเขาไม่ต้องเดือดร้อนเรื่องนั้น
เราไม่รีบ
อ๋อเออว่ะ
ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องนี้แล้วโทษนะทำไมเรื่องนี้มันเข้าเข้ามาตรงนี้ได้เนี่ย
ลืม ลืมโทษโทษลืม ลืมไป บอกตัวเองแล้วกัน
อันนั้นอันคอนเทนต์นั้นไม่ได้ไม่ไม่
อ่ะ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผม
โอเคแหละ happy happy ทั้งคู่พี่น้อง
ไม่ happy ครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เอาก็อยากมีบ้างไง
อ้าวเอาประกาศดีประกาศดีไปประกาศหาดีสเปคยังไง
ประกาศครับประกาศ
สเปคไงบอกเขาไป
เอ่อไม่ได้มีสเปคครับ แค่เข้ามาแล้วจังหวะได้ทุกอย่างได้แล้วก็เอ่อเรื่องราวได้ <laughs> ไม่เข้าใจป่ะหมายถึงว่าเรื่องราวเรื่องราวแบบของชีวิตมันตรงจังหวะพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันมันมันได้มันก็คือได้
มันถึงเวลาที่ใช่ มันคือใช่
มันถึงเวลาที่ใช่คนที่ใช่มันจะไม่ได้ต้องพยายามไง
นี
ใช่ใช่ใช่จริง
่
ๆ นี่ไม่ได้พยายามอะไรเหมือนกัน
อ่ะปิดจบให้โอเคจบ
ไม่รู้จะจบยังไงจริงๆเอาจริงๆนะ
อ่ะมาก็โอเคขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
อย่าเดี๋ยว TikTok TikTok ไหม TikTok ไหม